สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบปอนอีกแล้วค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันมาค่อนข้างนานนะคะ กว่าจะกลับมาทำ YouTube อีกรอบนึง แต่ว่าเนี่ยปอนอะไปเดินเซเว่นแล้วปอนก็ได้พบกับไอเทมใหม่นะคะของ Clear Nose ซึ่งปกติเนี่ยปอนอะชอบอาแบรนด์ของ Clear Nose มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าคอนซีลเลอร์แล้วก็ครีมกันแดด แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นเซรั่มลดรอยสิวปอนรู้สึกว่าของเขาเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็เหมาะกับคนเป็นสิวที่แบบสิวขึ้นบ่อยๆ อย่างเรานั่นเองค่ะ เขาเคลมว่า Clear Nose กันแดด Booster สูตรสำหรับใช้ได้กับทุกสภาพผิว ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิวก็ใช้ได้ เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะสำหรับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายด้วย แล้วก็ปกป้องมลภาวะจากแสงแดดเป็น hybrid sunscreen ค่ะ แล้วก็สามารถสะท้อนและปกป้องรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้อีกด้วยค่ะ เนื้อเขาเนี่ยจะวอกจะลอยไหม ต้องไปดูกันค่ะ
นี่นะคะเราก็บีบครีมกันแดดไปที่สองข้อนิ้วค่ะ แบบที่เขาฮิตกันนะคะ ตอนนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าร่วงกันค่ะ นี่เลย แต่ปอนคิดว่าเนื้อเขาเนี่ยบางเบามากๆเลย คิดว่าไม่วอกแน่นอนอ่าดูจากทรงแล้วนะคะ นี่ก็ปัดปัดไปให้ทั่วใบหน้าค่ะ รู้สึกว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ซึมไวแห้งไวค่ะเพื่อนๆ แล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยใส glow ด้วยค่ะ ค่ะอันนี้นะคะปอนก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยค่ะ จะเห็นผิวได้เลยว่าผิวสวยมากๆ
ค่ะผลลัพธ์หลังการทดลองใช้นะคะปอนรู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยบางเบานะคะ ไม่เหนอะหน้านะปอนรู้สึกว่าเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเมืองเรานะ ที่สำคัญเนี่ยเกลี่ยง่าย บางเบา แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยค่ะสำหรับปอนนะคะ ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อุดตันผิวไม่เหนอะหนะด้วย แล้วก็สามารถใช้เป็น everyday look ได้เลยค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่เล่นกีฬาเช่นว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เหมาะด้วยนะคะ เพราะว่าเขากันน้ำค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปลองนะคะ ปอนก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองกัน เพราะว่าราคาแค่หลักสิบ แล้วก็คุณภาพเนี่ยเกินร้อยเลยค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยกับแบรนด์นี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยชอบตรงที่เขาอะช่วยในการลดสิวของเราได้ด้วย มันไม่ใช่แบบกันแดดที่ป้องกันแสงแดดเพียงอย่างเดียว เขาทั้งยังกันแดด กันน้ำกันเหงื่อ ลดสิว ลดรอยดำ คือตัวเดียวจบ อืม ตัวเดียวจบเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใช้กับเซรั่ม boost ผิวของ Clear Nose เนี่ย มันจะเสริมประสิทธิภาพทำให้สิวของเพื่อนๆเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นตามลำดับนะอ่ะใครนะคะที่ยังไม่ได้ลองอยากให้ไปลองกันนะคะค่ะแล้วก็ใครนะคะที่อยากให้ปอเนี่ยรีวิวอะไรหรือว่าอยากให้ลองอะไรนะก็ลองมาเม้นนะบอกกันได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอนด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะกลับมาทำ YouTube บ่อยๆนะคะช่วงนี้ก็ งานค่อนข้างที่จะเยอะเออทำหลายอย่างอะไรเงี้ยเนาะเออก็จะพยายามกลับมาทำ YouTube นะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ